สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้มาอยู่กับผมในเกม Cities Skylines นะครับผมใน exsotv นะฮะก็มาต่อกันในโปรเจกต์ Songkha Lake ต่อเลย EP ที่ 2 นะฮะ โอเคครับมาอยู่ในเกมแล้วนะฮะหลังจากที่ part แรกเลยนะฮะผมได้ทำการสร้าง โรงเรียนมหาลัยนั่นเองนะฮะนี่นะครับก็ดูอหรูอลังการเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะก็เหมือนเดิมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ดูตั้งแต่ part แรกๆตั้งแต่ที่ผมเล่น hard mode ใช่ไหมผมคิดว่าคนดูน่าจะเบื่อแล้วล่ะที่จะต้องมานั่งดูผมปรับน้ำปรับไฟอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งเป็นพื้นฐานมากๆเลยส่วนผมคิดว่านะน่าจะ ในโปรเจกต์ Songkhla Lake เนี่ยผมว่าจะเน้นในการสร้างซะมากกว่านะครับก็ถ้าเกิดว่าข้ามส่วนไหนไปนะครับก็ขออภัยด้วยหรือว่าคนที่เล่นใหม่ๆนะเพิ่งเล่นเกมนี้นะครับแล้วเกิดว่าเกิดดูคลิปนี้อยู่แล้วเกิดความสงสัยนะครับถามได้ที่เพจนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผมตอบแป๊บเดียวนะฮะถาม10 นาทีอีก2 วันเดี๋ยวผมไปตอบให้นะฮะ <laughs> ก็ใครสงสัยอะไรก็เข้าไปถามที่เพจได้นะครับเกี่ยวกับเกม Cities Skylines ถ้าตอบได้ก็เดี๋ยวจะตอบให้นะ โอเควันนี้ก็มาลุยกันเลย แล้วนี่ก็เป็นโซนใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมจัดตั้งโซนตรงริมทะเลสาบสงขลาเลยนะฮะตอนนี้ผมกะไว้ว่าจะทำเป็นโซนเกี่ยวกับโซนนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำท่าเรือต่อมาตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่งในแถบโซนเนี่ยด้านซ้ายมือมันก็จะเป็นในโซนที่เป็นลักษณะของโรงแรมนั่นเองแล้วก็ทางด้านขวา นี่จะเป็นโซนพวก ร้านอาหารนะครับร้านอาหารร้านผับร้านบาร์นะครับแล้วก็จะมีอยู่เต็มไปหมดเลย ส่วนอันนี้ถ้าที่ผมดูแถบสีเขียวด้านล่างเนี่ย มันต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มอีกแล้ว เดี๋ยวนะผมหาทำเลแป๊บ เพราะตรงนี้นี่กระจุกมากเพราะเราไม่ได้ตั้งใจสร้างให้มันแบบดูสวยงามไง เดี๋ยวยังไงค่อยไปแก้ไขอีกทีนึง โอ้ สวย สวยเหลือเกินนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวก็คงอาจจะมีการปรับแต่งอะไรหลายๆอย่างนะฮะ แล้วก็ผมอยากจะได้ตึกสูงนะครับ ตึกที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้มันเตี้ยมากเลย อยากได้ตึกสูงๆเลย เดี๋ยวรอเมืองใหญ่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เงินก็ติดบวกอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากเป็นโหมดธรรมดา เป็นโหมดธรรมดามันก็มีทริคเล่นอยู่ ไม่ยากนะฮะ ถ้าใครสังเกตผมเล่นตั้งแต่แรกอะก็จะเห็นว่าผมเล่นก็เหมือนเล่นทั่วไปอะนะฮะ แต่ว่าเรารักษาความสมดุลมันไม่ใช่ว่าไปสร้างเขตอุตสาหกรรมซะมากมาย แล้วก็ที่อยู่อาศัยไม่มีอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีคนทำงานใช่ไหม ถ้าเราสร้างความสมดุลมันได้นะ มันอยู่ได้นะครับ เกมเนี้ยมันเล่นไม่ยากหรอก แต่ผมเห็นหลายคนนั้นเล่นแล้วก็เจ๊งไป โอเค ตอนนี้ผมรอเช้าอยู่ โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะ เอ้ย ตายแล้วผมยังไม่ได้สร้างพวกรถบัสเลยอ่ะ ลืมไม่ได้ไง เอาไม่เป็นไร เอาทีละอย่าง <laughs> อยากได้เรือตอนนี้ผมคลั่งไคล้กับเรือมากเลย
Hard to keep a straight face when I'm burning like fire and you are cold as ice. I'm drawn in desire and you have to think twice. It's hard to keep smiling when I try to set things straight. You don't even listen. I'm just getting late, like you're on a mission. Drawn in desire, and you have to think twice. You make me weak. You're the one I see. And I hate that I love you. I hate that I love you. If I could, and I would, carve out your heart, carve out your heart. And I curse it, and I curse it. It's hard to keep smiling when you're closing every door. I'm trying to open. I tell you love you more, and you say it's broken.
โอเคครับ ตอนนี้ท่าเรือของผมก็เสร็จแล้วนะครับ ท่าเรืออาจจะดูไม่ค่อยอลังการมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ no idea ครับผม ไม่รู้จะสร้างอะไร <laughs> ไม่รู้จะแต่งยังไงนะ ตอนนี้ไม่มีความคิดเลย เดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปฮะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสร้างสวนสาธารณะนะครับ เพื่อดึงเรื่องของ land value ให้มันขึ้นมา ตอนนี้ในโซนของโซนนักท่องเที่ยวตรงนี้มันก็ผมคิดว่ามันก็พอดีแล้วล่ะนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาขยายเพิ่มเติม แล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่ากำลังจะย้ายโซนอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับ ย้ายมาฝั่งทางด้านซ้ายมือนะ ย้ายมาส่วนของตรงภูเขาตรงนี้ฮะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ก็ย้ายไว้ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะย้ายไปได้ยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะฮะผมก็ได้ทำการนะครับเพิ่มเขตของอุตสาหกรรมเพิ่มเข้ามานะฮะโดยการสร้างเพิ่มเติมมาไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Transport นั่นเองนะฮะก็เราจะทำการเชื่อมต่อรถไฟฟ้ามาอย่างที่นี่นะฮะเพื่อที่จะเอาคนทำงานเข้ามาทำงานให้ได้นะครับโอเค
Oh my God!
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะโดยการย้ายนะครับอุตสาหกรรมมาอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีพวกเขตชุมชนเกิดขึ้นมาเห็นไหมฮะจะเป็นแถบสีเขียวนะอันนี้คือสีเขียวอ่อนนี่ก็คือชุมชนขนาดเล็กนั่นเองที่เป็นหมู่บ้านบ้านขนาดเล็กบ้านเดี่ยวอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ส่วนจะเป็นสีเขียวเข้มสีเขียวเข้มจะเป็น คอนโดหรือว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะพวกนี้ฮะ เดี๋ยว ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ทีละคนนะ <laughs> โอ้ มีความต้องการเข้าเมืองเพียบเลย เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นความผิดพลาดของผมเองตอนที่สร้างแผนที่นะครับ สร้างแผนที่แล้วก็ไม่ได้ดูเรื่องของหลักการของน้ำให้ดีว่าน้ำควรจะผลักดันออกทางไหนนะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาเห็นไหมน้ำมันอยู่กับที่น้ำนิ่งก็คือน้ำมันนิ่งนั่นเองมันไม่มีการผลักดันน้ำออกไปเลย ก็เลยกลายเป็นว่าน้ำเสียเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยอยู่ที่เดิมนะครับพอยิ่งเสียมากๆเนี่ยปัญหาอนาคตนี่เกิดแน่นอนเลย ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ใหม่ๆนะครับก็เพิ่งเคยเล่น Cities Skylines นะครับก็ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิป Hard Mode นะเพราะว่าคลิปใน part นี้นะครับมันจะเป็นการสร้างเล่นแบบสนุกสนานนะครับไม่ค่อยได้มีการอธิบายความสำคัญอะไรมากมายนักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเพิ่งเล่นใหม่ๆแล้วก็อยากลองเล่นเกมนี้ก็ลองไปดู Hard Mode ดีกว่านะครับมีสาระกว่าคลิปนี้เยอะเลย เราจะลบอุตสาหกรรมอันนี้ทิ้งให้หมดนะครับให้เป็นฟาร์มทั้งหมดเลย นะครับเพื่อเรียกคืน ส่วนของดินที่เสียไปนะครับให้กลับมาเป็นปกติ ส่วนอุตสาหกรรม generic เราก็จะไปใช้ในโซนของด้านนี้นะครับนะซึ่งด้านนี้มันก็จะเป็นอุตสาหกรรมเป็น generic นั่นเอง แล้วก็ด้านนี้เราจะทำลายทิ้งให้หมดนะครับเพื่อที่จะเป็นอุตสาหกรรมแบบ farming นั่นเอง farming คืออะไรก็คือการเป็นฟาร์มแบบ มีเลี้ยงสัตว์ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรก็ว่าไปนะฮะปลูกหญ้าให้คนกินปลูกเนื้อให้สัตว์ทานนะฮะ <laughs> อพาร์ตเมนต์ตอนนี้อพาร์ตเมนต์โตแล้วเลเวล2แล้วนะฮะ ท่าน ประชากรตอนนี้ 19,000 แล้วนะครับค่อนข้างไวไหมไวไหม part แรกที่ประมาณ 7,000 ใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้ 20,000 แล้ว 20,000 เศษๆกำลังโตเลยทีเดียวตอนแรกหมื่นกว่าพอตกกลางคืนอ่ะพอกลางคืนนี่คืออุตสาหกรรมหรือว่า พวกโซนการค้าเนี่ยมัน drop ไปนะครับมันก็เหลือแต่โซนท่องเที่ยวพวกนี้นะฮะ เฮ้ยแต่ผมชอบรถโค้กนะ เห็นไหมโคตรเท่อะ โคคาโคล่าเนี่ยเอง เป๊ปซี่กับโค้กนี่มันบริษัทเดียวกันไหมไม่น่าใช่ เป็นรถพ่วงเลยนะเอาแล้วมาจอดขวางในตรงนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยโหเดี๋ยว ดีไซน์ตึกนี้แบบ ดีไซน์เขาดีเหลือเกินนะฮะตึกเอียง แล้วก็ตอนนี้โซน farming ของเรานะฮะ ก็กำลังเกิดขึ้นแล้ว มีฟาร์มอะไรบ้างล่ะ แทบจะไม่เห็นอะไรเลย โอ้ มีเสียงหมูเสียงวัว <laughs> เลี้ยงหมูไว้ข้างๆหมู่บ้านนี่ ไม่โดนด่าตายห่าแล้วนี่ กลิ่นนี่หอมฉุยเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็เป็นสระน้ำที่ ไม่มีคนว่ายน้ำเลยสักคน มีแต่หมา2ตัวนะฮะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็สนามฟุตบอล นะครับ สนามฟุตบอลที่ไม่มีหญ้า มีแต่พื้นคอนกรีตสีเขียว <laughs> นะ แหม จะไปเอาอะไรมาก ตอนนี้ผมทำสะพานข้ามแยกตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสไตล์แบบคล้ายๆของอเมริกาเลยนะ ใครเคยเล่น GTA บ้างฮะ มันมีแมปหนึ่งที่ออกไปแถวชานเมืองอะ มันคล้ายๆ ก็เหมือนจะคล้ายนะ แต่ก็ไม่เหมือนสักทีเดียวอะนะฮะ <laughs> เป็นการทำเนินดินสูงขึ้นมานะ แล้วก็ทำเป็นสะพานข้ามช่วงนี้นะครับ แล้วก็รถที่จะเข้าเขตอุตสาหกรรมก็ชิดซ้ายเข้าไปเลยนะฮะ แต่ผมว่านะ มันขาดอยู่อย่างเดียวอะ ต้นไม้ มันขาดความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวกัน รอแป๊บ
I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive and I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. The reason I breathe. Holding out for dear life Oh, without the pain and all the strife. Oh, I know that you can make me sane. Stop me crying. I know that you will keep me safe, safe from dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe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 . I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe.
The reason I breathe.
โอเคฮะ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสวนสนุกของเรานั่นเองนะฮะ หรือว่าสวนสัตว์ของเรานะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราจะมีสวนสนุก แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเราก็จะมีพวก roller coaster นะ หรือว่ารถไฟเหาะนั่นเองนะครับ นี่มี2รางเลย รางสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ ใครต้องการความซาบซ่านี่เลย รางสีน้ำเงินสีม่วงเนี่ย สุดยอดนะ <laughs> นะครับ แล้วก็มีอันนี้อะไร 3D เป็นโรงหนัง3มิตินั่นเองนะฮะ อันนี้จะเป็น นี่เป็นสนามม้าครับ เป็นลาน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นฟาร์มม้านั่นเองนะฮะ นี่ มีม้าเดินเป็นวงกลมอยู่นะ ไม่ใช่ มีคนจูงม้าอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะ ม้าไม่ไว้ขี่ไม่ใช่เหรอ จูงเล่นซะอย่างนั้น หรูเลยฮะ เลิศหรูเลย อ้าว ที่จอดรถมีไม่จอด มาจอดบนฟุตบาท อันนี้เป็นสวนน้ำนั่นเองนี่ เป็นสวนน้ำที่มีน้ำให้ว่ายนะครับ แต่คนเดินบนน้ำได้ แน่นอนจริงๆเลย สุดยอดเลย ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ก็สำหรับใน EP ที่2 ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ใครที่ติดตามชมมาตั้งแต่แรกนะ ก็ขอขอบคุณมากนะฮะ คอยติดตามชมในคลิปต่อไปแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ
I need you the most.